สวัสดีครับทุกคน พบกับรายการ Pet Life Talk นะครับ Pet Life Talk เนี่ยเป็นรายการที่แกะกล่องใหม่เลยนะครับ แล้วก็ผมเองก็ออกจากกล่องมาใหม่ด้วยนะครับ เป็นรายการที่จะมาพูดถึงสัตว์เลี้ยงของเราครับ ตอนนี้ก็เป็นแมวก่อนนะครับ แล้วก็อาจจะมีน้องหมาในอนาคตหรือว่าสัตว์ชนิดอื่นๆ ที่เราจะมาพูดคุยกันในรูปแบบพอดแคสต์ให้ทุกคนได้มาฟังกันแบบเพลิดเพลินนะครับ แล้วก็ง่ายสรุปเนื้อหาใจความสำคัญมาให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ สำหรับในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวนะครับของประวัติความเป็นมาของเจ้าสัตว์ตัวน้อยนะครับ ที่คนไทยนิยมเลี้ยงกันมากๆ รวมถึงประเทศอื่นๆด้วยนะครับ ก็จะตกหลุมรักและกลายเป็นทาสของมันนั่นเอง ก็นั่นก็คือน้องแมวนั่นเองนะครับถ้าพูดถึงทาสเนี่ยก็รู้อยู่แล้วเนาะสำหรับใครนะครับที่ตกหลุมรักน้องแมวอยู่ หรือว่ากำลังตกเป็นทาสคอยดูแลเจ้าพวกแมวอยู่นะครับ วันนี้นะครับก็ทุกคนมาทำความรู้จักกับแมวเพิ่มขึ้นกันดีกว่าครับผมกับตอนที่ศูนย์นะครับที่มีชื่อว่าแมว ขออนุญาตแนะนำตัวอีกครั้งนะครับผมก๊อฟนะครับก๊อฟประวิทย์นะครับก็จะมาเป็นผู้เรียบเรียงนะครับเรื่องราวแล้วก็มาพูดคุยกันในวันนี้นะครับสำหรับเรานะครับมาเริ่มกันด้วยประวัติของน้องแมวกันดีกว่าครับผมรู้กันไหมครับว่าน้องแมวเนี่ยมีประวัติความเป็นมาอันยาวนานมากเลยนะครับก็โดยเริ่มตั้งแต่สมัยอียิปต์โบราณเลยคนสมัยนั้นเนี่ยเชื่อว่าแมวเนี่ยเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นะครับเอาจริงๆถ้าทุกคนเคยเห็นนะทุกคนน่าจะเคยเห็นอยู่แล้วในหนังไม่ว่าจะเป็นในหนังในการ์ตูนนะครับก็จะมีสฟิงค์นะครับที่เป็นสัตว์โบราณที่คอยดูแลคุ้มกันส่วนของพีระมิดอยู่หรือไม่ก็อยู่บริเวณใกล้ๆพีระมิดนะครับที่เป็นรูปร่างของแมวอันนั้นก็ถือว่าเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะที่คนอียิปต์โบราณเนี่ยเขาเชื่อกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งบทบาทอื่นนะครับที่น้องแมวมีบทบาทก็คือบทบาทสำคัญในการควบคุมหนูที่เข้ามาทำลายพืชผลและก็ได้รับการบูชาเป็นเหมือนเทพเจ้าในรูปแบบของแมวนั่นเองครับส่วนของพืชผลละกันเรามาพูดถึงข้อนี้ก็มันจะเป็นความเชื่อมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วเนอะว่าแมวเนี่ยสามารถกำจัดหนูสามารถจับหนูได้เก่งนะครับแต่ว่าถ้ามาดูในปัจจุบันเนาะเราจะเห็นได้ว่าแมวของเราที่เราเลี้ยงเนี่ยบางทีมันก็กลัวหนูนะเพราะว่าหนูสมัยเนี้มันพัฒนานะครับมันตัวใหญ่ขึ้นมากเลยนะครับไม่รู้ว่าหนูสมัยก่อนเนี่ยตัวใหญ่แบบนี้หรือเปล่าแต่ผมคาดว่าแมวอาจจะเหมือนวิวัฒนาการให้ตัวเองอยู่กับคนได้มากขึ้นมากกว่านะครับมันทำให้เลยการล่าเหยื่อหรือตัวใหญ่ๆเนี่ยมันก็ทำให้มันกลัวมากขึ้นหรือไม่ด้วยการอยู่กับคนนี่แหละจนชินมันก็เลยกลัวมากขึ้นเนาะเรามาพูดถึงความนิยมของน้องแมวหน่อยละกันแล้วก็เพราะอะไรคนถึงรักแมวขนาดนี้เนาะน้องแมวเนี่ยมันได้รับความนิยมในหลายประเทศอยู่แล้วทั้งรวมทั้งโลกนะครับแล้วก็รวมถึงในไทยด้วยเพราะอะไรอ่ะคนเราถึงชอบแมวขนาดนี้ล่ะทุกคนน่าจะเคยสงสัยเหมือนกันหรือไม่ทุกคนก็น่าจะตกหลุมรักมันอยู่แล้วเนาะ ก็เอาเป็นว่าผมจะสรุปให้ฟังว่าโดยสิ่งแรกที่คนอื่นมักจะพูดถึง หรือคนเราเนี่ยมักจะพูดถึงนะครับ นั่นก็คือ ความน่ารักของมันนะครับ ที่เริ่มจากหน้าตาเลยแล้วกันที่ดูไร้เดียงสานะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าไร้เดียงสาจริงหรือเปล่า แต่หน้าตามันน่ารักจริงๆแหละ แต่นิสัยอาจจะไม่ได้ไร้เดียงสาขนาดนั้นก็ได้ <laughs> อาจจะเป็นแมวที่ร้ายกาจก็ได้เนอะทุกคน การเคลื่อนไหวนะครับที่ดูนุ่มนวลแล้วก็ว่องไวนะครับ ปราดเปรียว นี่แหละมันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่คนตกหลุมรักแมวนะ มากกว่าหมา อันนี้พูดตามแฟกต์เลยก็คือแมวมันจะ ค่อนข้างดูแลง่ายนะครับ แล้วก็ มีความหยิ่งยโสนิดนึง ทำให้เรา อยากจะเอาชนะใจมันสำหรับผมเนาะ และส่วนท่านอื่นมีอะไรมาแนะนำเนี่ยก็มาพูดคุยได้ว่าเพราะอะไรคุณถึงตกหลุมรักเจ้าพวกแมว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะที่อยากบอกเลยก็คือเสียงร้องเหมียวๆของมันนี่แหละ ที่ทำให้เรายิ้มได้ตลอดเวลา บางทีอ่ะมัน มันก็ไม่ได้อ้อนอะไรขนาดนั้นหรอก แต่มันมาร้องคำเดียวอ่ะ ผมนี่ต้องกัดกลับหลังหันไปมองมันเลยนะ แล้วก็ร้องต่อมันครับ ครับแบบนี้เลยครับ ทุกทีเจ้าอารันแมวผมเนี่ยทำให้ผมเนี่ยตกหลุมรักแล้วก็ต้องเข้าไปลูบหัวมันตลอดเลย มันก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะเสน่ห์ที่ทำให้มันดูน่าสนใจแล้วก็น่ารัก นะครับ การร้องของมันเนี่ยเป็นเสียงที่ เออมันไม่ได้ดูโหดร้ายไม่ได้ดูแบบก้าวร้าวอะไร แต่มันทำให้มันน่ารักขึ้นนะเนาะ <laughs> โอเค นี่ก็เป็นเสน่ห์นะครับของน้องแมวที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ แล้วก็อีกอย่าง ที่อยากพูดถึงเนี่ยน้องแมวจริงๆเนี่ยไม่ได้มีแต่ความน่ารักนะ น้องแมวเนี่ยมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกเยอะเลย ตัวอย่างเช่นนะครับ การเลียตัวให้ตัวเองเพื่อทำความสะอาด อันนี้ก็ถือว่าดีนะ แมวใครเลียตัวก็ดีนะ แต่ก็ต้องหาอะไรมาให้มันขับถ่าย ขนที่เลียเข้าไปด้วยนะครับ หรือว่าจะเลียตัวให้กันเพื่อแสดงความห่วงใยก็ได้ ข้อนี้ข้อนี้ผมมีมาเล่าให้ฟังเหมือนกัน ก็คือน้องแมวผมเจ้าอลันนี่แหละ มันชอบมาเลียหน้าผมตอนเช้าๆตีสี่ มันก็เป็นวิธีการแสดงความรักของเจ้าเหมียวเหมือนกันนะครับ เพราะว่าโอเคมันอย่างที่เราอ่านมาข้อมูลมาตลอดเนี่ย ถ้าแมวเลียให้ใครแสดงว่ามันรักใช่ไหม ผมก็จะรู้สึกดีทุกครั้งที่มันมาเลียแหละ แต่แต่เอาจริงๆมันก็มีรำคาญบ้างนะ เพราะว่า เราก็อยากนอนเนาะตีสี่อ่ะเออไม่ได้อยากตื่นตอนนั้น แต่ถ้าเกิดมันหายไปเหมือนกันนะ บางวันมันก็ไม่ได้มาเลีย ผมก็รู้สึก เอ้ยทำไมวันนี้ไม่มา มันมันงอนอะไรเราหรือเปล่า มันไม่รักเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย มันก็เป็นความน้อยใจที่เกิดขึ้น แล้วก็ความเคยชินอะเนาะที่เราเจอทุกวัน มันก็เลยทำให้เรา คิดถึงมันเหมือนกันตอนที่มันไม่มาเลียนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับที่สำหรับน้องแมวที่ทำตัวแปลกๆ แล้วเราก็สนใจมันก็คือการเข้าไปแอบในใต้โซฟาหรือว่าในกล่องลัง อีเจ้าอารันของผมเหมือนกันเลย เหมือนเดิมเลย เวลาผมซื้อของมาใช่ไหมมันก็จะมีกล่องแกะของออกปุ๊บ มันกระโดดเข้าไปทันที แล้วมันก็ชอบเข้าไปวิ่งเล่นกันในนั้นนะ นอกนอกจากเจ้าอารันแล้วก็เจ้ามาชู แล้วก็เจ้าลูกี้เนี่ย มันก็เข้าไปเล่นในนั้นเหมือนกัน ไม่เข้าใจอันนี้เหมือนกันเนาะที่ทำไมมันต้องทำแบบนี้ เราก็เลยงงๆกับมันแหละ ว่าเออทำเพื่ออะไร แต่มันก็น่ารักดีแหละ ผมก็ชอบ เออแล้วก็อยากพูดถึงเรื่องความสามารถนอกเหนือจากความน่ารัก แล้วก็ทำตัวแปลกๆของแมวเนี่ย มันยังสามารถจับหนูจับแมลงเหมือนที่เกริ่นในข้อแรกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จับจิ้งจกด้วยนะครับ ซึ่งแมวบ้านผมเนี่ยที่อยู่ที่บ้านนะต่างจังหวัดเนี่ยจะจับเก่งมาก จิ้งจกนี่ไม่ผุดไม่หลุดพ้นสายตาเจ้าพวกมันเลย แต่อีแมวที่บ้านที่ผมเลี้ยงอยู่ปัจจุบันเนี่ยที่คอนโดอะ ทำอะไรไม่ได้เลยฮะ จับแมลงยังไม่ได้เลย <laughs> มันก็เป็นความแตกต่างกันเนาะระหว่างการเลี้ยงในเมืองติดคนกับเลี้ยงแบบปล่อยที่ต่างจังหวัด มันก็จะเก่งต่างกันนะครับ ส่วนเรื่องการกินนะ ในน้องแมวเนี่ยจริงๆแล้วเป็นสัตว์ที่ต้องการโปรตีนสูงมากๆอยู่แล้ว เพราะมันก็บรรพบุรุษของมันเนาะเป็นเจ้าเสืออยู่แล้วนะครับ น้องแมวเนี่ยก็มีเชื้อสายเสืออยู่แล้ว มีสัญชาตญาณนักล่าอยู่บ้างบางตัว บางตัวก็เก่งมากเลย บางตัวก็หากินเองไม่เป็นเลยนะครับ อันนี้ก็วิธีการเลือก อาหารให้เหมาะสมก็ควรเลือกโปรตีนในส่วนที่มีโปรตีนที่เหมาะสม แล้วก็มีธาตุแร่ธาตุอื่นๆที่เหมาะสมตามความเหมาะสมไม่มากไม่น้อยเกินไปนะครับ ยิ่งสมัยเนี้ยเนาะมีเพทช็อปมากมายแล้ว แล้วก็หาเลือกซื้ออาหารได้ง่ายขึ้น นะครับ ก็เลือกอาหารน้องแมวให้เหมาะสมนะครับ แล้วก็รับประทานแต่พอเหมาะ อย่าให้น้องแมวทานเยอะเกินไปนะ ทำให้อ้วนได้ การที่อ้วนไปมันก็ไม่ดี มันดูน่ารักสำหรับคน แต่มันไม่ได้ดีสำหรับแมวนะครับ ยังไงก็เลือกอาหารที่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็ให้แต่ความเหมาะสมนะครับ จำกัดปริมาณการกินของน้องด้วย เพื่อให้น้องเนี่ยไม่ทานมากเกินไปนะครับ แล้วก็สร้างความเคยชินให้น้องในการทานอาหารที่ดี ต่อมานะครับก็มาพูดถึงเรื่องการดูแลสุขภาพของน้องแมวกัน เราควรปฏิบัติเช่นไร อันนี้น่าทุกคนก่อนเริ่มเลี้ยงแมวเนี่ยทุกคนน่าจะเคยไปหาข้อมูลอยู่แล้วว่าการรับเลี้ยงแมวครั้งแรก การตรวจสุขภาพแมวทำยังไง ไอ้ข้อมูลสองข้อเนี่ยที่คุณไปหาในเน็ตอ่ะมันถูกต้องแล้ว สิ่งแรกที่คุณต้องเตรียมก็คือเตรียมพร้อม เตรียมตัวอ่านข้อมูลสำหรับการรับเลี้ยงเลยสำคัญมาก ไม่ว่าจะเป็นแมวตัวแรกหรือว่าแมวตัวที่สองอ่ะมันควรทำอย่างไรบ้าง และที่สำคัญก็คือการ ฉีดวัคซีนตามที่แพทย์ระบุนะครับ เพื่อป้องกันโรคต่างๆที่อาจเกิดขึ้นได้ในอนาคต อันนี้ถือว่าสำคัญมากๆเลยนะ มันเป็นเหมือนเบสิกพื้นฐานในการรับเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเลย ไม่ใช่แต่เพียงแค่แมวนะ เจ้าสุนัขก็เหมือนกัน เจ้าสัตว์อื่นๆ ก็เหมือนกันเนาะ มันก็อาจจะมีวัคซีนที่ เหมาะสมกับสัตว์เหล่านั้นอยู่ ก็ไปปรึกษาแพทย์ให้เรียบร้อยก่อนที่จะรับน้องมานะครับ เพื่อให้น้องเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรง ระหว่างที่เราเนี่ยดูแลน้องอยู่ และอีกอย่างเลยที่ผมอยากแนะนำนะ ก็คือการทำหมันเพื่อควบคุมประชากรของน้องแมวนะครับ เพื่อให้ แล้วก็ไม่มีความเสี่ยงจากโรคที่เกิดจากเพศสัมพันธ์ด้วยนะ ยิ่งนะครับผมมีอ่านงานวิจัยมานะ แมวทำหมันเนี่ยมีอายุยืนกว่าแมวที่ไม่ได้ทำหมันด้วยนะครับ ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ปีได้เลยนะ ถ้ามันอายุ สิบห้า ปีมันก็บวกเพิ่มอีก หนึ่งจุดสี่ ปี ก็ถือว่าคุ้มค่ากับการทำหมันมากเลยนะ เพราะว่านะครับยังไงก็พาน้องแมวไปทำหมันดีกว่า เพื่อน้องแมวจะได้ ไม่เหนื่อยเวลาเป็นสัตว์ด้วยนะครับ ทั้งตัวผู้ตัวเมียเลย ตัวเมียเนี่ยร้องหนักมาก แล้วก็มาอ้อนหนักมาก ไม่กินข้าวกินปลาเลยนะ ตัวผู้ก็จะร้องแบบน่ารำคาญนะ เวลาที่ได้กิน ตัวเมีย ยังไงก็พาน้องเนี่ยไปทำหมันดีกว่านะครับ เพื่อน้องจะได้อยู่กับเราไปนานๆด้วย แล้วน้องก็ไม่ทรมานด้วยนะครับ ฝากข้อนี้ด้วยเนาะ ต่อมานะครับมาพูดถึงการเลี้ยงดูแล้วกัน ถึงว่าน้องแมวเนี่ยจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่ชอบอิสระเนาะ อาจจะไม่บางทีก็ไม่ได้ชอบให้เราไปยุ่ง แต่การให้เวลาและความรักกับพวกมันเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญมากมากๆนะทุกคน แมวเนี่ยจะรู้สึกผูกพันกับเจ้าของมากขึ้นด้วยนะ เวลาที่เรามีปฏิสัมพันธ์กัน ไม่ว่าจะเป็นการเล่นอะ การนวด การพูดคุยเอ่ย หรือการให้อาหาร ระหว่างให้อาหารที่ยิ่งให้อาหารเนี่ยมันจะสนิทสัมพันธ์กับเรามากเลย จริงๆแล้วเนี่ยแมวเนี่ยตอบสนองความรักด้วยการแสดงพฤติกรรมที่น่ารักแล้วก็เป็นกันเองมากขึ้นกับเราเนาะ ตัวอย่างเช่นน้องแมวของผมอย่างที่เกริ่นไปก็คือมันจะสนิทกับผมมาก อ้อนตลอดเวลาเข้ามาในห้องน้ำเนาะ เลียหน้าตอนกลางคืน แล้วก็มานวดให้ด้วยนะครับผม แล้วก็มันจะคอยร้องเวลาเดิมๆ เพื่อเรียกให้ผมเนี่ยไปหยิบไม้ตกแมวมาเล่นกับพวกมันด้วยนะ หรืออาจจะเป็นการให้อาหารเปียกแทนเวลาที่ผมเหนื่อยอะไรเงี้ย ผมก็จะให้อาหารเปียกมันแทน แต่ทุกอย่างที่ผมเกริ่นมาคือมันจะร้องเวลาเดิมหมดเลยนะ ผมก็ถือว่ามันฉลาดมากนะ มันรู้เวลาด้วย รู้เวลาตัวเองที่ต้องการเล่นเนาะ ยังไงก็ฝาก ฝากเรื่องการรับเลี้ยงด้วยนะครับ การเอาใจใส่กันละกัน ก็คือมันเนี่ย หมั่นให้ทุกคนนะครับ รับน้องมาแล้วก็หมั่นแสดงความรักต่อกันนะครับ แล้วก็หมั่นให้ความ เอ่อ สนใจแก่น้องด้วย เพราะว่าน้องก็ต้องการความสนใจจากคนนี่แหละ เพราะว่ามันก็อยู่กับเรายาวนานอยู่แล้วอะ แสดงความรักกับเขาเยอะๆนะครับ ถึงเขาจะรำคาญเรา เราก็แสดงต่อไปนะครับ เพื่อเป็นทาสที่ดีเนาะ โอเค สำหรับใครนะครับที่กำลังหาเลี้ยงน้องแมวนะครับ ก็ผมก็แนะนำนะครับ ศึกษาข้อมูลให้เรียบร้อยเกี่ยวกับแมวสายพันธุ์ที่เลี้ยง แล้วก็นี่ลักษณะนิสัยของแมวพันธุ์นั้นว่าเป็นยังไง แล้วก็วิธีรับแมวเข้าบ้านนะครับที่สำคัญเลย แล้วก็การตรวจสุขภาพด้วย และก็ประเด็นสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ก็คือการเตรียมความพร้อมเรื่องเงิน เพราะว่าการรับเลี้ยงหนึ่งชีวิตเพิ่มเข้ามาเนี่ย มันต้องใช้เงินจำนวนหนึ่งเลยนะ ในการเลี้ยง ไม่ว่าจะเป็นอาหารเอ่ย การตรวจสุขภาพ การฉีดวัคซีน หรือบางทีถ้ามันเป็นโรคเนี่ย เราก็ต้องดูแลรักษามันให้หายนะ ไม่ใช่รายจ่ายน้อยๆนะ ที่จะเลี้ยงแล้วที่จะหายได้ง่ายๆอ่ะ ยังไงก็เตรียมเรื่องเงินให้พร้อมด้วยนะครับ ดูก่อนว่าตัวเองพร้อมหรือเปล่าที่จะเลี้ยงมัน เพื่อนะครับจะได้ดูแลได้อย่างดีที่สุดเนาะ แล้วน้องก็จะมีสุขภาพ แล้วก็มีชีวิตที่ดี แล้วก็เราเองก็มีสุขภาพจิตที่ดีด้วย เวลาอยู่กับแมวนะครับ วันนี้เราก็มาพูดคุยเป็นกันเป็นครั้งแรกแล้วกัน ก็ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ ติดตามผม แล้วก็ฝากเม้นติชมได้นะครับ ถ้าไม่รุนแรงเกินไปผมก็รับได้อยู่นะ แล้วก็เรา เราได้มาพูดถึงประวัติความเป็นมาของน้องแมวเนาะ มันมีความน่ารัก เรื่องราวน่ารักน่ารัก ประวัติในอดีตอะ แล้วก็การเลี้ยงดู อาหารเอ่ย อะไรเอ่ย อย่างเงี้ย ก็มาพูดคุยกันได้นะครับ เพลิดเพลินในวันนี้ สำหรับใครที่มีหัวข้อที่อยากให้ผมทำมาพูดนะครับ ก็ลองเม้นต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาไปปรับดู แล้วก็เอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝาก อี พี ศูนย์ของผมด้วยนะครับ อี พี แรกเลย ก็เท่านี้ครับผมทุกคน บ๊ายบาย ฝากติดตามต่อไปด้วยนะครับ